ครับผมสวัสดีครับ ผมเพียวฟอร์ด แห่งฟอร์ดรุ่งเรืองพัฒน์สาขาคลองหลวงครับ วันนี้จะพามาชมเจ้า Everest สีขาวมุกคันนี้ ตัวไทเทเนียมพัท 4x4 นะครับ คันนี้มองมาเนี่ยให้รู้ว่าตัว 4x4 เลย เราเจอไฟหน้า Matrix LED นะครับ แล้วก็คันนี้ ลูกค้าขอเน้นแบบเรียบๆเหมือนเดิมเหมือนฟอร์ดไม่ได้แต่งอะไรมากแต่เรามาชมความหรูหรารอบคันนะครับ มาดูด้านในของเจ้า Everest ตรงนี้นะครับ ว่าภายในเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเกียร์สั้นแบบไฟฟ้า พร้อมหน้าจอ LED 12 นิ้วนะครับ อย่างสวยเลยครับ แล้วก็ตรงประตูหรือตรงลายคอนโซลจะมีลายเส้นไฟสีฟ้า วิ่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีทั้งระบบถอยจอดอัตโนมัติในแนวตรง และแนวขนานนะครับถอยจอดได้ แล้วมาชมด้านหลังกันว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าจะสวยหล่อไหมรถเดิมๆของฟอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็น เขียนคำว่าไทเทเนียม 4x4 พร้อมมีกล้องอยู่ตรงโลโก้นะครับกล้อง 360 ตัวนี้แล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดได้นะครับ โดยใช้รีโมทหรือใช้เท้าคลิกขึ้นมา แล้วก็ตรงเบาะหลังนะครับเบาะหลังก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เปิดปั๊บขึ้นมาอย่างหล่อเลย ดูครับเราจะปิดแบบใช้รีโมทปิด หรือเราจะใช้เท้าในการเปิดก็ได้นะครับ
ผู้ชายเขาก็ออกจากของใช่ไหมตอนแรกอะ สามีแรกอะไร กะเพราพริกใช่ไหม
นี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเรามาชมรอบคันเดี๋ยวจะให้น้องถ่ายรอบคันให้ดูนะครับ ว่ารถก่อนจะแต่งเป็นไง เดี๋ยวหลังแต่งเสร็จเราจะมารีวิวให้ดูว่าตอนแต่งเสร็จเป็นยังไงตอนนี้ชมรถรอบคันก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับผมเพียวฟอร์ดเดี๋ยวผมจะลง รูปรถคันนี้แต่งเสร็จให้ดูในวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ